สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม อีกแพทหนึ่งกับเกมกระจอกแจกกระจายเปิดฉากเริ่มต้น หน้า2ของ Elden Ring นะครับ ผมจะมาสู้กับเจ้าม้าตัวที่มันฆ่าผมเป็นร้อย วันนี้ผมจะกลับมาแก้แค้นมัน ม้าของข้า เอาละครับดวลดูสู้ได้หรือเปล่าผมไม่ถนัดบนหลังม้าเลย ตีให้ร้องตีให้ร้อง ลาทันกูได้นั่นเลยนะ มาดใหม่ครับ ตีให้ร้องครับนี่คือการตีให้ร้อง ทำให้ท้องท้องแล้วจะรับไหมต้องดูอีกที <laughs> เอาละครับ เปิดศักราชใหม่ได้ดี จบกับคลิปสวยๆคลิปนี้